สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แจงจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูบลูเลม่อนโซดานะคะ เมนูที่มันสดชื่นมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แจงใช้ไซรัปบลูสกาย 40 ml ใช้โซดายี่ห้ออะไรก็ได้ ใช้ผงมะนาวนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวเนาะและก็มีเลมอนสไลด์2ชิ้น โอเคค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่ตัวไซรัปบลูสกายลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นตักผงมะนาวนะคะ 1 ช้อนชา ใช้ตัวช้อนเนี่ยคนตัวผงกับไซรัปให้เข้ากันก่อนระดับหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็นำเลมอนสไลด์นะคะ ใส่ลงไปก่อนข้างแก้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เทโซดาใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ โซดาเนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะยิ่งซ่ามากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็นี่เลยมา วางลงไป ตักด้วยพาสเล่เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูบลูเลม่อนโซดานะคะ ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้ควรจะมีติดร้านนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับรายการชงเก่ง EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ